จากวันนั้นนะคะ ขายได้วันละ10-20ไม้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ปิ้งแค่แทบไม่ทันเลยค่ะ เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้โหแบบปิ้งไม่ทันทำมากี่ไม้100ไม้200ไม้ก็หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะมีทั้งรสธรรมดาแล้วก็รสลาบด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาก็ไม่แรงค่ะ ราคาเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นจะตกใจค่ะ หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้ง 5 บาทค่ะ หมูปิ้ง 5 บาทค่ะ วินยูกรอบพระค่ะ หน้าร้านวินยูกรอบพระเลยค่ะ เป็นที่โปรดปรานของน้องๆนะคะ มี2รสค่ะ มีรส original นะคะ แล้วก็มีรสลาบค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ เนี่ยค่ะ อาจจะดูคลิปธรรมดาค่ะ แต่เห็นความพยายามนะคะ จากขายได้วันละ 20 ไม้ตอนนี้นะคะ 200-300 ไม้เอาไม่อยู่แล้วนะคะ เชิญชวนค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งวินยูกรอบพระค่ะ ไม้ละ 5 บาทค่ะข้าวเหนียวก็ 5 บาทค่ะ นะอิ่มเลยค่ะ มื้อหนึ่งอิ่มเลย ผ่านไป ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ หมดแล้วค่ะ ตอนนี้หมดแล้วจ้า ขายดิบขายดีนะคะ เนี่ยค่ะ หมดแล้วจ้า หมดแล้ว หมดแล้วจ้า